คิดอย่างก้อง มองอย่างนิพนธ์ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อ อย่าเกี่ยวแฝกมุงป่า ต้องเกี่ยวแฝกมุงเรือน สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ฉันอยากชวนทุกคนมาคิดตามคำสอนของผู้ใหญ่คำหนึ่ง ที่ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเหลือเกิน อย่าเกี่ยวแฝกมุงป่า ต้องเกี่ยวแฝกมุงเรือน คำสอนนี้เป็นทั้งภูมิปัญญาและแนวทางการทำงานที่ทรงคุณค่า เกี่ยวแฝกมุงป่าหมายถึงการพยายามทำสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของตนเอง เหมือนการใช้หญ้าแฝกเพียงกำมือ ไปพยายามมุงป่าทั้งป่า ซึ่งไม่มีวันสำเร็จ เป็นการทำงานที่สูญเปล่า สิ้นเปลืองทั้งแรงกายแรงใจและเวลา ในความเป็นจริง งานในองค์กรเต็มไปด้วยภาระมากมาย หลายเรื่องเป็นเพียงงานรองงานเสริม หรือแม้แต่งานที่ดูดี แต่ไม่สร้างคุณค่าอย่างแท้จริง ถ้าเราทุ่มเทไปกับสิ่งเหล่านี้ สุดท้ายก็ไม่ต่างอะไรกับการเกี่ยวแฝกมุงป่า เหนื่อยแต่ไม่เกิดผลลัพธ์ที่มั่นคงยั่งยืน ตรงกันข้าม เกี่ยวแฝกมุงเรือน คือการทำงานในขอบเขตที่เหมาะสมกับกำลังและทรัพยากรที่มี อาจจะดูเล็ก แต่ทำได้จริง และสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัวและองค์กรอย่างแท้จริง ในการบริหารงาน สิ่งสำคัญที่สุดคือการเลือกทำในสิ่งที่จำเป็นและสำคัญจริงๆ เหมือนการเกี่ยวแฝกมุงเรือน ที่แม้จะใช้แรงไม่มาก แต่ผลลัพธ์มั่นคง ยั่งยืนและอบอุ่น ข้อคิดทางการบริหารในวันนี้คือ ทำงานให้เสร็จและสำเร็จไม่ใช่แค่ทำให้ดูเหมือนทำ มองหาผลลัพธ์ที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงความเคลื่อนไหวที่ไร้ทิศทาง จัดลำดับความสำคัญ ใช้เวลาและพลังให้ตรงเป้าหมาย และกล้าที่จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เพื่อรักษาแรงไว้กับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ เพราะการบริหารไม่ใช่ศิลปะการทำทุกอย่าง แต่คือศิลปะของการเลือกทำอย่างชาญฉลาด ผู้ใหญ่จึงสอนไว้สั้นๆ แต่ลึกซึ้งว่า ถ้าไม่อยากเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์ จงเลือกเกี่ยวแฝกมุงเรือน และอย่าหลงเพลินไปเกี่ยวแฝกมุงป่า ฉันก้องก้องเวหา ขอฝากแรงบันดาลใจนี้ไว้ในใจทุกท่านค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ ก้องก้องเวหาทุกช่องทางการสื่อสาร Facebook Channel คือ ก้อง ก้องเวหา แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการ คิดอย่างต้อง มองอย่างนิพนธ์ค่ะ